โอ้โหพี่น้องมีมะขามเทศด้วยนะ โรงพยาบาลเราก็มีหลายต้นนะ แต่นี่ เนี่ยมี ลูกพอจะกินได้ด้วยเนี่ย มันสุกแล้วเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวน้าเล็กจะ ต้องลองเอามาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าเป็นผลไม้แบบบ้านๆเรานี่แหละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดีครับวันนี้น้าเล็กก็เดินเลาะชมสวนของโรงพยาบาลนี่แหละนะ มองไปที่นะ ต้น มะขามเทศ มีลูกด้วย เดี๋ยวเรา ลองสอยมากินดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เห็นอยู่สองฝักนะที่มันสุก ถ้าเจอเฮียป๋องเฮียป๋องจะบอกว่าให้ไหว้ก่อนนะเนี่ยเพราะว่า มะขามเทศนะ เป็นคนใฝ่ธรรมะมากฮะเฮียป๋อง แต่น้าเล็กก็เป็นคนแบบธรรมชาติธรรมชาติคงไม่ต้องไหว้ฮะนะ ไปเดี๋ยวไปสอยกันเลยดีกว่า เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรนักหนาฮะพอมือถึงฮะนี่ เดี๋ยวต้องเด็ด เนี่ยได้มาแล้ว เดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง นะ อีกฝักหนึ่ง นะฮะอยู่ไหน บัง นะโหเนี่ยตรงนี้สวย นี่ฮะโหลูกเต่งๆเลย ก็ หาวิตามินซีกินแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละฮะนะอยู่กับธรรมชาติ นะ ยิ่งช่วงของโรคระบาดเนี่ยไม่ต้องไปเข้าชุมชนฮะหากินกันแบบนี้แหละ สบายใจดี ต้นมะขามเทศนี่ก็ถือว่า เป็นไม้ที่สวยงามนะเป็นไม้ที่สามารถที่จะเอาไป ทำเป็น ไม้เฟอร์นิเจอร์ได้นะโอ้โหนี่ดู รูปทรงดูโขดเขาเนี่ย มันสวยมากๆเลยฮะเนี่ย มันล้ม เนี่ย โอ้โหถ้าได้ไปทำโต๊ะเนี่ย สวยมากๆเลยฮะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้เลย เดี๋ยวน้าเล็กจะ ไปนั่งกิน มะขามเทศ บนต้นเขาเนี่ยตรงเนี้ย บรรยากาศชิวๆนะ กินตรงโคนนี่แหละฮะนะ โอ้โหเป็นไงฮะบรรยากาศแบบ ชิลๆเลย เนี่ย นั่งกินมะขามเทศ รสชาติดีเนี่ยใช้ได้ อร่อยนะอร่อยมัน นะฮะอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย สบายฮะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านธรรมดาไม่มีสีสันอะไรสวยงามแต่ถ้าเกิดที่เขาวางขายกัน เนื้อในมันจะเป็นสีแดงๆนะ เนื้อเยอะกว่านี้แล้วก็อร่อยนะ แต่นี้ก็โอเคฮะใช้ได้ นี่แหละครับใช้ชีวิตแบบ slow life ฮะ สบายสบาย อยู่กับธรรมชาติได้ แบบนี้ฮะมีความสุขดี อยู่กับธรรมชาติ ต่อไปพวกเราต้องปรับตัวกันแล้วนะ ไม่สามารถที่จะ ไปเดินในที่พลุกพล่านนะที่ชุมชนนะ อาจจะต้องอยู่ตามป่าตามเขาไปเรื่อยนะ ผม ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยสวัสดีครับ